ฮัลโหลนะครับ ดึกๆครับ ไม่มีอะไรครับ ผมรู้ครับ ดึกๆแบบนี้ครับ ทุกคนต้องหิวแน่นอนครับ ไหนๆก็ไหนๆละ ตักมาครับ ตัก ตัก เออ เอาหล่น <laughs> ช่างมัน โอเค เอาแดกครับ แดก อร่อย บอกเลย ไป อื้อหือ อร่อย ข้าวหก โอ้โห อร่อยครับ ดึกแล้วลงได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับ ใครจะดูก็ดูนะครับ ผมรู้แหละ หิว ผมก็หิวเหมือนกันนะครับ โอเค พอดีกว่านะครับ ไส้กรอกก็มี เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม <laughs> รู้แหละว่าหิวอะ